สวัสดีครับ อ่านี่ก็พบกับช่างเอกนะครับ จากอู่ Aek Engineering Tuner ครับผม อันนี้มาดูเรื่องคอยกันครับ นี่เป็นคอยของ Toyota นะครับ Toyota ตัวนี้เป็น Toyota Camry acv สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง นะครับ ก็ใช้มาเพียง อันนี้ก็ ปีหกสองเดือนสี่ก็ประมาณ ปีกว่า แตกหมดแล้ว มีรอยร้าวรอบตัวนะครับ แตกหมดแล้ว นี่อันนี้ข้างหลังไม่มีตา อันนี้คอยปลอมนะครับ ดูอะไรอย่างแต่ว่ามันเนียนนะนี่มี ตัวนี้เขามี ข้างบนเนียนดูไม่ออกนะครับ เนียนมาก แต่ว่ายางเนี่ย ของแท้มันจะไม่ซีดแบบนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเทียบของแท้ ตัวนี้แท้นะครับ ตัวนี้แท้ ยางของแท้จะดำๆอย่างเงี้ย ผิวมันจะไม่ไม่ไม่ออกฟ้าฟ้าแบบนี้ครับ มันจะออกโทนเทาดำ นะครับ ดูตัวหนังสือกัน ถ้าเป็นของปลอมนะครับ เกือบเกือบทุกอย่างไอ้ตัวหนังสือของปลอมมันจะคมๆอย่างเงี้ยครับ นะ นี่นี่คือของปลอมนะครับ ส่วนของแท้มันจะแบบ ไม่คมมากแต่ว่าชัด อันนี้ part ใกล้เคียงนะครับ แต่ว่าก็จริงๆก็เหมือนกันแหละ เนี่ยเนี่ยคมกริบเลย ตัวนี้จะไม่คมมันจะดูแบบ เออมันดูดูไม่เหมือนนะฮะ ข้างบนนี่เหมือนเป๊ะครับ ดูไม่ออก ตัวนี้ใช้เขี้ยวทองเหลืองด้วย มีตาปั๊มข้างใน เอ็น หก เรียบร้อยนะครับ เหมือนครับ ของแท้ยังไม่มีเลย อาจจะเป็น part part เบอร์สองสองสี่แปดอาจจะมี แต่ว่า สองสองศูนย์ไม่มีนะครับ แต่ดูดูงานเป็นหลักแล้วกัน ของปลอมเนื้องานอะไรมันจะไม่ค่อยเรียบใช่ไหมฮะ ส่วนของแท้มันจะเรียบ มันจะเล็กๆมากเลยครับ ถ้าไม่มีมาวางเทียบกันในดูแทบไม่ออกเลยครับ ของแท้ของปลอมเนี่ย จะไม่เหมือนซะทีเดียว มาดูว่าอันนี้มันเสียแล้วครับจริงๆมันเสียมันก็ ลักษณะการเสียมันคือมันรั่ว อันนี้ใช้ใช้ไปมันกระตุกนะครับ ยกดูก็ทำงานครบทุกสูบไฟแรงดังชัด แต่ว่า มันกระตุก เหตุผลที่มันกระตุกคือไฟมันรั่วครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ อันนี้ผมจะเปิดเครื่องเทส เดี๋ยวเรามาหากันมันรั่วตรงไหน ก็เอากาวมาล่อมาเลย รั่วมันก็หลุดออกมาเอง อันนี้เทสสดๆนะครับ เดี๋ยวค่อยหาไป ไม่มีรั่ว เนี่ย ปรับให้มันกระโดดยากขึ้นมา จะไม่ติดแล้ว ประมาณนี้แล้วกัน นี่ ใช่ไหม นี่มีหน่อยๆตรงเนี้ย อ้าวสำหรับบางท่านที่บอกว่า เฮ้ยผมเทสมาแล้วคอยรถทำงานดีแต่มันไม่ใช่คอยมันยังดีอยู่เทสแบบนั้นไม่ได้ครับมันต้องมีเครื่องวัด เนี่ยแต่ตอนนี้มีสะดุดอยู่จังหวะที่ไปโดนมันอะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าจี้ไปเลยสังเกตเสียงมันจะไม่สม่ำเสมอนะครับ ตรงนี้มีหน่อย มองไม่เห็นนะครับนิดเดียว นี่ทำให้เครื่องยนต์กระตุกนะครับ อันนี้ตรงนี้มีอีก เนี่ยตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย พอเราไปโดนจุดมันจะไฟมันจะจังหวะเป๊กๆๆเนี่ยจะไม่สม่ำเสมอ เนี่ยตรงเนี้ยมี นิ่งๆนะครับพอผมไปแตะ เนี่ยตรงเนี้ย อ่ามองไม่เห็นนะครับนี่ผมมองไม่เห็นเลย มันนิดเดียวครับ อ่านี่นี่จุดใหญ่ นี่ไฟออกนี่เลย นี่จุดที่รั่วที่จุดใหญ่เนี่ยกระตุกหนักๆอะไรเงี้ย เพราะไฟมันแทนที่มันจะไปลงหัวเทียนมันก็ไปลงที่ง่ายกว่ามันก็ไปลงข้างกระบอกของหัวเทียนที่ฝาสูบครับ เดี๋ยวผมจะลอง เอ๊ะมันเป็นที่ยางหรือเปล่า หลอกตาหรือเปล่าผมหลอกหรือเปล่า ลองดูครับ เดี๋ยวขอวางไว้เลย ลองยางยางปลายคอย ยางปลายคอยไม่มีขาดนะครับ อืม ยางดีๆเลยนิ่มๆเลย ต่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องระวังเลยมันช็อตครับ ถึงจะมีลูกแล้วก็อยากมีอีกนะครับ เป็นมันได้ตัวนี้ จัดดีๆกัน อ่า โอเค อ่าแล้วก็มันรั่วที่ยางหรือเปล่า อ่าไม่ใช่ยางครับ แต่ขอพลิกหน่อย เสียวมือครับผม ที่แวบๆอยู่แถวนี้ นี่ รั่วที่ผิวมันเลยครับไม่ใช่รั่วที่ยางนะ โอเคน่าจะเป็นรูอยู่แต่บางรั่วอย่างนี้ เนี่ยเป็นรอยไหม้ๆดำๆเนี่ย นะครับถ้าเป็นของปลอมมันเนื้องานไอ้พวกเนี้ยเวลามันโดนความร้อนนานๆนะครับ มันจะเสื่อมสภาพเร็วแล้วมันจะแตก แตกลักษณะแบบนี้แล้วผิวมันจะเสียหมดเลยแล้วมันจะรั่ว ไฟแทนที่มันจะไปออกนี่มันก็ออก หายไปตรงนี้ อันนี้ตาปั๊มไม่มีนะแต่ปกติมันจะมี มีรั่ว ลองแท้ก่อนแยกไม่ออก เนี่ยของแท้จะมีพวกนี้ แต่รุ่นนี้ไม่มี ก็ประมาณนี้แล้วกันครับคร่าวๆก็ระวังกันด้วยนะครับสำหรับคอยจุดระเบิดปลอมและอะไรอื่นๆปลอมในตลาดตอนนี้เกลื่อนกลาดมากครับโดยเฉพาะ toyota อะไรปลอมเยอะจริงๆ ซื้ออะไรระวังกันด้วยครับผมจะเสียตังค์ฟรี หลายรอบได้นะครับ สวัสดีครับ